สวัสดีเด้อจ้า เอย Tutaphafan ค่ะ พ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะเนาะ มาค่ะ พ้อกันตอนเช้าๆกับเอยกันนี่บ่ค่ะ คลิปประจำเฮือนค่ะ คลิปประจำเฮือนของเอยก็มีแต่นี่บ่ค่ะเด้อ มาเด้อจ้าเด้อ มาอันดื่มกาแฟดำกับ Tutaphafan เด้อจ้า สวนหลังเฮือนค่ะ อากาศดีดี กาแฟก็ต้มสุกอันเมื่อกี้เนี่ยค่ะ เบิ่งอันกอเฟิร์นใหญ่เอยสะโอนเพิ่นกำลังขึ้นก็ขึ้นขึ้นไวไวค่ะ สองสามมื้อหลังหั้นน้อยๆอยู่บัดนี้มันมาเบิ่งมื้อนี้เพราะว่าสูงล่ะ เป็นสาวน้อยหมดแล้วนี่เบิ่งก็เถอะเต็มนี่ค่ะนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกต้นค่ะ ที่จริงเพิ่นมีหลายอยู่กว่านี้แต่ว่าอันเอยเอาออก เพราะว่าถ้ามันถ้าเราบ่อันสับมันออกนี่เพิ่นก็สิเต็มไปหมดเลยค่ะนี่ก็บ่อยากให้เพิ่นเยอะไป แต่ว่าเพิ่นขึ้นไวขนาดเลยค่ะนี่ งามตาค่ะ เขียวๆอ่อนๆซะงามๆมาเอื้อยพามาฮูบกาแฟดำค่ะ เว้าเรื่องอันเว้าเรื่องอันก่อเฟิร์นเด้อค่ะ เฟิร์นใหญ่ มาค่ะฮ่าจะแม่นหอมเนาะค่ะเนาะฮ่ายจะแม่นมีแหงค่ะฮ่ามาบัดนี้ก็ค่อยๆจิบไปนำกันเด้ออืมแดดก็ออกพอดีพอดีลมก็พัดเย็นๆฟังพี่นกร้องเพลงก็ฟังนำค่ะม่วนมาเบิ่งเอ้ย Tutaphafan พากินกาแฟดำเด้อจ้ะเด้อโอ้ยมีแหงเด้อจ้ะ ต้นดอกสะบาของนำหลังเฮือนเอื้อยนี่กำลังออกอัน ออกอันแตกกิ่งค่ะกำลังนะขึ้น แสดงว่าปีนี้เป็นขนาดเลยค่ะอันออกดอกขนาดเลยต้นสะบานี่แต่ละกิ่งเต็มหมดเลยค่ะต้นอันที่ว่าเพิ่นน่ะออกเป็นซ้อๆนะ โอ้หลายขนาดเลยสีม่วงดอกสะบาสีม่วงอยู่เฮือน อากาศก็ดีขึ้นเนาะค่ะเนาะเริ่มน่ะดีขึ้นเรื่อยๆก็ กอดอกไม้ดอกไม้อันแต่ก็พากันเบิ่งอันเบ่งบานฝนว่ามาลงซะค่ะ ฝนตกนำซินี่นะ มื้อเช้านี่เพิ่นหมอกลงเลยค่ะอยู่นำเฮือนเอื้อยนี่หมอกเต็มปิ๊ก ตื่นขึ้นมามืดอื้อตื้ออยู่ค่ะ เอื้อยก็ถ่ายลงคลิปแล้วล่ะค่ะหมอกลงอัน ตอนเช้าเอื้อยบอกหมอกหมอกลงตอนเช้าเด้อว่า ว่ามันเป็นตาเบิ่งเด้อค่ะหมอกธรรมชาติเนาะค่ะเนาะ อันนี้มันหมอกลงสักประมาณ ฮอดเก้าโมงเก้าโมงเช้านี่แหละค่ะ หมอกลงอันนี้มันเท่าเลยอันนี้ สิบนะสิบโมงแล้วก็ห่างกันบ่กี่อันประมาณชั่วโมงก็เบิ่งแดดว่ามาออกมันหมอกมันเหี่ยมันเป็นอากาศดีเด้อค่ะมื้อนี้ แต่ว่าเวลาหมอกลงก็คือมันมันมืดเนาะค่ะเนาะมันมืดๆมันก็อีกบรรยากาศหนึ่งเลยว่ามันก็งามไปอีกแบบหนึ่งค่ะตอนเช้าๆหมอกลงเหลียวเบิ่งนำสนามหญ้าเพิ่น อันอันน้ำอันน้ำหมอกเนาะค่ะเนาะน้ำหมอกก็มี แฟนเอื้อยว่าเมื่อคืนนี้มันอากาศเย็นหมอกก็เลยลงเพิ่นบอก เมื่อวานนี้เพิ่นเป็นอยากเย็นๆอยู่ตื่นเช้ามาเพิ่น โอ้ว่าลงมาแต่เฮือนออก มาเบิ่งแล้วฮะมันคือมืดแท้ว่ะ คือกันกับเมืองในหมอกเนี่ยค่ะบัดนี้มันชั่วโมง ชั่วโมงห่างกันชั่วโมงหนึ่งเบิ่งกะเติ้นนี่อากาศแจ้งสว่าง ก็เลยพามานั่งกินกาแฟอยู่นำสวนหลังเฮือนเด้อจ้ะเด้อ ก็คุยให้ฟังค่ะธรรมชาติรอบตัวเนาะค่ะเนาะม่วนๆ ม่วนๆแบบเอยเนาะค่ะเด้อก็ สิ่งที่เกิดขึ้นขึ้นแต่ละวันเนาะค่ะเนาะแต่ละมื้อมันก็บ่คือกันเนาะ เอื้อยก็บ่ได้อยู่เรือนหมดมื้อค่ะเมื่อวานนี้ก็ เอื้อยก็ ไปเรือกับแฟนเอื้อย ไปจัดของค่ะ ไปซื้อของจัดของลงยังบ่แล้วดอกค่ะ เพราะว่าอีกประมาณสามอาทิตย์ เอื้อยว่าน่ะไปล่องเรือกับแฟนเอื้อยก็ ลางเทื่อพ่อแม่พี่น้องก็บ่ได้เห็นเอื้อยบ่อยเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเราอั่น ไปล่องเรือมันก็ลางเทื่อ เน็ตมันมีสิว่าย้านถ้าเราไปใช้เยอะมันก็เน็ตหมดเนาะค่ะเนาะ เพราะมันอยู่นำน้ำ น้ำซี้นะ แต่ว่าเอื้อยก็พยายามสิลงคลิปเนาะค่ะเนาะ อั่น บางเทื่อก็เป็นสองมื้อคลิปหนึ่งซี้นี่นะ อันนี้ให้ใช้ฟังก็คำว่าผู้ใดเบิ่งเอื้อยติดตามเบิ่งเอื้อยก็ เข้าใจกันเนาะค่ะเนาะ คันบ่เบิ่งก็หายไปก็ เออ เลาไปก็เด้อเอื้อยอันนี้ เพราะว่าก็บ่เป็นเตอค่ะ เอื้อยก็ยังอยู่คือเก่า อันก็มีแต่ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่มาเบิ่งติดตามเอื้อยเนาะค่ะเด้อ แล้วเอื้อยก็พยายามสิ ตอบกลับคือกันค่ะ แต่ช้าแด่แต่ว่าสิไปหาตลอดเด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณที่มาเป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะค่ะเนาะ ซึ่งกันและกันแม่นบ่ น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าเนาะค่ะเนาะ เดินไปนำกันม่วนๆน่ะ อันยาวๆนานๆเด้อจ้ะเด้อ แต่ละคนก็ได้ อะ โอ๊ย เบิ่งแหมเบิ่งเลามาจ่มมันพากินกาแฟดำแล้วเอื้อย เอื้อยพามาจ่ม จ่มให้ฟังค่ะ เว้ากันม่วนๆเนาะค่ะเนาะ กาแฟก็หมดไปหนึ่งถ้วยแล้ว วันนี้เราก็จะเลิกกันเนาะค่ะเนาะ เซาซะก่อนมันน่ะเหิงโพด แล้วก็ค่อยพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีเด้อค่ะ